สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ดอนแห่งสำนักดอน สายเวทกันอีกครั้งนะครับ ก็มาต่อ นะ การคำนวณแรงแผ่นดินไหวตามกฎกระทรวงและประกาศกระทรวงมหาดไทย เป็นตัวอย่าง ในตอนที่สอง นะครับคราวที่แล้วเป็นตัวอย่าง อาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก อยู่นอกแอ่งกรุงเทพ นะ คราวนี้จะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กที่อยู่ในแอ่งกรุงเทพ เป็นยังไงมาดูกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปตัวอย่างใหม่นี่ขอย้อนกลับไปตัวอย่างที่แล้วนิดหนึ่งนะครับมีเพิ่มเติมนิดหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตแก้ไขนิดหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มเติมก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะคำนวณเนี่ยเรา ควรจะเช็คซะก่อนว่าจังหวัดที่เราคำนวณเนี่ย กฎหมายควบคุมหรือไม่นะครับควบคุมอย่างไรนะฮะ อย่างเช่นตัวอย่างที่แล้วเนี่ย จังหวัดน่าน นะ จังหวัดน่านเนี่ยผมสรุปไปแล้ว อยู่ในบริเวณที่สาม นะ จังหวัดน่านอยู่ในบริเวณที่สามแล้วก็ จากตัวอย่างเนี่ยเป็นอาคารโรงพยาบาลเป็นอาคารสาธารณะซึ่งกฎหมายบังคับให้ต้องคำนวณอ่าอันนี้ก็จบไป นะครับ เช็คซะก่อนนะตกมันต้องตกเฉพาะบริเวณที่สองหรือบริเวณที่สามเท่านั้น นะบริเวณที่หนึ่งก็ไม่ต้องคำนวณอย่างที่พูดกันหลายครั้งแล้วนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่คราวที่แล้วพูดไปแล้วแล้วมีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันน่าจะสลับแบบนี้ก็คือเรื่องของ การหาประเภทความสำคัญของอาคารและการหาค่า I นะ ซึ่ง ค่า I เนี่ยก่อนหน้าที่จะหาได้นะต้องหาประเภทความสำคัญของอาคารให้ได้ซะก่อนเพราะฉะนั้นมันควรจะสลับกัน คือขึ้นด้วยหาประเภทความสำคัญของอาคารก่อน นะอย่างอาคารโรงพยาบาลเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรมีความสำคัญสูงมากเพราะฉะนั้นค่า I มันจะเป็น หนึ่งจุดห้า มันจะสลับกันนะครับนิดหนึ่ง และที่คราวที่แล้วนี่พูดต้องบอกว่าพูดพูดไม่ถูกนะขออภัยนะครับ คือเปลี่ยนจากตันเป็นนิวตันเนี่ย จริงๆแล้วหนึ่ง หนึ่งตันเนี่ยมันต้องเป็น เก้าจุดแปดศูนย์หก กิโลนิวตัน นะครับไม่ใช่ เก้าจุดแปดศูนย์หก นิวตันไม่ใช่เพราะหนึ่งกิโล เท่ากับ เก้าจุดแปดศูนย์หก นิวตัน เนี่ยเพราะฉะนั้นหนึ่งตันคือ หนึ่งพัน กิโลมันต้องคูณพันเข้าไป มันต้องเป็น เก้าพันแปดร้อยหก นิวตัน หรือ เก้าจุดแปดศูนย์หก กิโลนิวตันนะครับ ก็ เป็นกิโลนิวตันนะครับ แต่จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะครับกฎหมาย ข้อนี้ครับ แปลกนะ <laughs> ทำไมจะต้องระบุหน่วยลงไปด้วยก็ไม่รู้นะคือเอ๊หนึ่งคืออันนี้ขอวิพากษ์นิดหนึ่งนะ หนึ่งคือหน่วยบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นหน่วยเมตริก ก็คือเป็นกิโลกรัม หรือเป็นตันนะฮะ สองก็คือว่าอ่ะโอเคถ้าจะเป็นหน่วย เอส ไอ จะคำนวณหน่วย เอส ไอ ก็ตามเนี่ย ก็คำนวณไปวิศวกรคำนวณไปก็ไม่เห็นจำเป็น <laughs> ที่จะต้อง ไประบุลงไปในกฎหมายนะฮะอันนี้ขอวิพากษ์นิดหนึ่งนะครับ โอเคจบไปนะครับ ทีนี้ต่อมา ต่อมานะฮะ ถ้าเป็นอาคาร คอนกรีตเสริมเหล็ก มี เพิ่มเติมก็คือว่า สูงน้อยกว่าหกสิบเมตรนะฮะไม่เกินหกสิบเมตรด้วยนะ แล้วก็อยู่ในแอ่งกรุงเทพนะฮะ คำนวณยังไง ก็จริงๆแล้วขั้นตอนมันจะสั้นกว่า นอกแอ่งนะ อย่างแรกหาค่า T คาบการสั่นของอาคาร ศูนย์จุดศูนย์สอง h h คือความสูง นะ ต่อมา หาค่า เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เนี่ยก็ต้องหาด้วยนะเพราะว่ามันจะมาใช้ในการหา ประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินแรงแผ่นดินไหวนะนะฮะ อันนี้ง่ายเลยมันได้จากตาราง นะครับ ต่อมาหา เอส เอ ก็ได้จากตารางเดียวกัน นะฮะ เสร็จแล้วมาหาประเภทความสำคัญของอาคาร นะ เสร็จแล้วก็ไปหาค่า I ได้เนี่ยมันลดขั้นตอนลงมาเยอะนะครับ จริงๆง่ายกว่านะง่ายกว่านอกแอ่ง ต่อมา หาประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหว นะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับค่า เอส ดี เอส เอส ดี หนึ่ง แล้วก็ T ทีนี้เช็คยังไง เช็ค T คือค่าการสั่นของอาคารเนี่ย ถ้าน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ถ้าอาคารมัน มันจะน้อยกว่าก็ต่อเมื่อมันสูงน้อยๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาคารที่ไม่สูงมากเนี่ยก็จะตก T น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ละ ก็ให้หาประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวจากตาราง นะจากตารางที่แปด นะครับ ก็คือตาราง คราวที่แล้วนะนะ เดี๋ยวดูตัวอย่างเลยแล้วกันนะ แต่ถ้ามันมากกว่า หาจากตารางที่เก้า นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจากตัวอย่างเลยแล้วกันนะ แล้วถ้าได้ประเภทการออกแบบเป็นประเภทกก็จบนะไม่ต้องคำนวณแรงต่อ ก็บอกว่ามันตกประเภทกก็ไม่ต้องคำนวณแรงจบ นะแต่ถ้าเป็นขอคองอก็คำนวณต่อ หาค่า V แรงเฉือนที่ฐานอาคารนะครับ ถ้าเป็นขอคองอก็ต่อมาก็หาค่า R ได้จากตาราง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงต้านแรงดัดนะ แล้วก็เช็คกับประเภท การออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวด้วยมัน อ่ามันใช้ได้หรือห้ามใช้นะ พอหาได้แล้วเนี่ยก็จบแล้ว เอส เอ เอส เอ ได้จากข้อสาม I ได้จาก ข้อห้า นะ R ได้จากข้อเจ็ด ก็เอามา เอส เอ คูณใน I หารด้วย R นะครับได้ค่า ซี เอส ออกมา ถ้าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ใช้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับเสร็จแล้วก็ไปคูณ W นะ W ก็ได้ออกมาเป็น V แรงเฉือนที่ฐานอาคารนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะมา อีกอีกฝั่งหนึ่งนะ สมมุติออกแบบข้อมูลออกแบบอาคารเป็นอาคารพักอาศัยทั่วไป ห้าชั้นรวยนะ <laughs> หรือไม่ก็มีญาติเยอะ สูงสิบห้าเมตร อาคารพักอาศัยทั่วไปนะ ไม่ใช่สาธารณะ สูงสิบห้าเมตร กำหนด ออกแบบ ให้มันมีความเหนียวปานกลางเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก อันนี้เราต้องกำหนดตามกฎหมายเนี่ย คือถ้าถ้ามันอยู่ในบริเวณที่ควบคุมต้องเป็นเหนียวปานกลางขึ้นไป นะ สร้างที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองราชบุรี นะ ไม่มีผลการทดสอบดิน น้ำหนักคงที่รวมทุกชั้นอันนี้หมายถึง ดับเบิลยู เท่ากับแปดสิบตัน ตัวอย่างนี้น้ำหนัก ดับเบิลยู อาจจะ แสดงว่าอาคารนี้เนี่ย ไม่ โครงสร้างคงไม่กว้างนักไม่กว้างยาวมากน้ำหนักน้อยนะห้าชั้นรวมกันแล้วแปดสิบตัน นะ อันนี้ไม่รวมชั้นหนึ่งนะห้าชั้นตั้งแต่ดาดฟ้ามาเนี่ยดาดฟ้าห้า สี่ สาม สอง นะเป็นห้าชั้น นะคำนวณแรงเฉือนที่ฐานอาคาร อย่างแรกเลยเช็คก่อนราชบุรีเนี่ยอยู่ในบริเวณควบคุมหรือไม่ นะปรากฏว่าราชบุรีเนี่ยอยู่ในบริเวณที่สองนะฮะ โอเค อยู่ในบริเวณควบคุมแล้ว ทีนี้ไม่ใช่อาคารสาธารณะมีอีกข้อหนึ่งนะ ถ้าเป็นอาคารทั่วไปเนี่ยไม่ใช่อาคารสาธารณะต้องมีความสูงตั้งแต่สิบห้าเมตรขึ้นไปถึงจะคำนวณ ถ้าน้อยกว่านั้นก็ไม่ต้องนะ คือถ้ากฎหมายไม่ต้องให้คำนวณก็ไม่ต้องนะฮะ <laughs> ไม่ต้องโชว์ออฟกัน นะขอไป นะก็ตัดไปนะไปคำนวณเรื่องอื่นไว้นะจบๆไปให้มันเสร็จๆไปนะฮะ แต่ถ้าสูงกว่าสิบห้าเมตรหรือสิบห้าเมตรขึ้นไปเนี่ยอันเนี้ยอย่างข้อนี้ตัวอย่างเนี้ย สิบห้าเมตรโอเคต้องคำนวณนะครับ ก็ โอเคคำนวณ นะ ก็มาเข้าสู่กระบวนการ อาคารเป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยอัตราส่วนหน่วงเนี่ยมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ต้องใช้ตารางตามที่สรุปมาเมื่อกี้นั่นแหละ อยู่ใน อ่า อยู่ในแอ่งกรุงเทพเนี่ยดูดูจากไหน ถ้าจำไม่ได้ต้องไปดูในตารางนี้นะ ในตาราง ตารางจังหวัดนะนะฮะ เนี่ยถ้าแอ่งกรุงเทพเขาก็จะบอกแอ่งกรุงเทพนะราชบุรีรอเรือ ปรากฏว่าราชบุรีเนี่ยนะเป็นจังหวัดที่แปลกมากนะฮะ คือมีทั้ง นอกแอ่งนะอำเภอบางอำเภอก็นอกแอ่ง บางอำเภอก็ในแอ่งกรุงเทพแล้วยังมีโซนหนึ่งกับโซนสองด้วยนะ เนี่ย ราชบุรีเนี่ย นะไม่ธรรมดา นะครับ ปรากฏว่า ตัวอย่างนี้อำเภอเมืองราชบุรี อำเภอเมืองราชบุรีเช็คแล้วอยู่แอ่งกรุงเทพโซนหนึ่ง อ่าโอเค นะจำไว้แอ่งกรุงเทพโซนหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเริ่มแรกหาคาบการสั่น ศูนย์จุดศูนย์สอง เอช นะสูง สิบห้า เมตรใช่ไหมคูณ สิบห้า เข้าไป ได้ ศูนย์จุดสาม วินาที นะไม่ถึง ศูนย์จุดห้า เห็นไหมถ้าสูงไม่มากเนี่ยไม่ถึง ศูนย์จุดห้า นะ ต่อมาไปดูตารางที่ห้า นะครับ ตารางที่ห้า เป็นตารางสำหรับแอ่งกรุงเทพ โดยตารางที่สี่เนี่ยอัตราส่วนหน่วง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือพวกเหล็กรูปพรรณหรือคอสลอมากกว่า หกสิบ เมตร ตารางที่ห้าเนี่ยอัตราส่วนหน่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปดูที่นี่นะครับ เอส ดี เอส ก็ก็ได้เลย คือค่าสเปกตรัมที่ปรับค่าแล้วเนี่ยที่ ศูนย์จุดสอง วินาทีเนี่ย นะเขามีค่าอยู่เลย นะในคอลัมน์ที่สองเนี่ยนะ เอส ดี หนึ่ง ก็เหมือนกันคอลัมน์ที่สี่นะนับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะ โซนหนึ่ง ราชบุรีอำเภอเมืองนะฮะโซนหนึ่งเพราะฉะนั้น เอส ดี เอส ได้ ศูนย์จุดสามหกศูนย์ เอส ดี หนึ่ง ได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วหา เอส เอ เอส เอ นะก็ดู นะ ว่าค่าการสั่นมันมีค่าเท่าไหร่ มันมีค่า ศูนย์จุดสาม นะ ศูนย์จุดสาม ทีนี้ก็ดูนะ ศูนย์จุดสาม มันไม่ลงในในตาราง แต่ว่าสังเกตนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า วินาทีเนี่ย ข้ามเท่ากันนะ ศูนย์จุดสามหก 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 เพราะนั้น ศูนย์จุดสาม วินาทีก็ ศูนย์จุดสามหก นะ เอส เอ เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก นิดหนึ่งนะ ในแอ่งกรุงเทพเนี่ยหาจากตารางที่ห้าหรือหาจากกราฟก็ได้นะ แต่กราฟเนี่ยดูนะ <laughs> ขอวิพากษ์นิดหนึ่ง นะ ในแต่ละกราฟเนี่ยคือ แต่ละรูปเนี่ยรูปกราฟเป็นแบ่งเป็นโซน มีเจ็ดโซนนะฮะ เส้นประคือ damping อัตราส่วนหน่วงเนี่ย สองจุดห้า เหล็กรูปพรรณ สีแดง คือ damping ห้าเปอร์เซ็นต์ คอสลอนะ กราฟมันเล็กมากนะ แล้วค่ามาที่ให้มาเนี่ย ทศนิยมสองตำแหน่งนะในในที่บอกมานะ โอ้โห เราจะเราจะอ่านยังไงเนี่ย <laughs> นะ แหมนะ ดูจากตารางแล้วกันเอาสรุปนะ ตารางที่ห้าอ่าได้ออกมาละ จบไม่ต้องคำนวณอะไรเลย นะ เสร็จแล้ว ประเภทความสำคัญของอาคาร นะก็ไปดูในตารางที่เจ็ด เป็นอาคารทั่วไปอ่ะก็คือตกใน แถวที่สอง นะคือเป็นประเภทความสำคัญปกติ เสร็จแล้วพอประเภทความสำคัญปกติเนี่ยมากลับมาตารางที่หก ความสำคัญปกติได้ I เท่ากับหนึ่ง ค่า I ได้ละ ตัวประกอบความสำคัญของอาคาร อ่าได้ละ เอส เอ ได้แล้ว I ได้แล้ว ต่อมาหาประเภทออกแบบต้านทานแผ่นดินไหว T ศูนย์จุดสาม นะน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า หาประเภทจากตารางที่แปด นะ ตารางที่แปดก็คือเช็คกับค่า เอส ดี เอส ถ้าตารางที่เก้าเนี่ยเช็คจากค่า เอส ดี หนึ่ง แต่ข้อนี้มัน T มันน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะก็เช็ค เอส ดี เอส ตารางที่แปด เอส ดี เอส เรา ศูนย์จุดสามหก ก็อยู่ในแถวที่ หนึ่ง สอง สาม แถวที่สามนะ อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสามสาม ถึง ศูนย์จุดห้า นะเสร็จแล้วคอลัมน์ประเภทความสำคัญของอาคารมันประเภทความสำคัญปกติเพราะฉะนั้นก็จะตก ประเภทการออกแบบแผ่นดินไหวประเภทคอ นะ ก็ต้องคำนวณต่อ ต้องคำนวณต่อนะ ก็คือหาค่า R หาค่า R ก็ไปที่ตารางที่สิบ นะ ไปที่ระบบโครงต้านแรงดัด อันเนี้ยอาคารแบบเนี้ยถ้าไม่บอกว่ามี shear wall มีกำแพงรับแรงเฉือนมีอะไรพิสดารนั่นคือโครงต้านแรงดัดเป็นอาคารทั่วไปนะฮะ โครงต้านแรงดัดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก โครงต้านแรงดัดเป็นข้อสามนะฮะแล้วก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีความเหนียวปานกลางนะอย่าลืมนะครับความเหนียวธรรมดานี่กฎหมายห้ามใช้นะฮะ ให้ใช้ความเหนียวปานกลางขึ้นไปหมายความว่าเราต้อง detail ตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยให้มันมีความเหนียวปานกลาง เน้นไปที่เสานะฮะ ประเภทคอ ติ๊กถูกก็คือใช้ได้นะฮะ ประเภทนี้ประเภทคอเนี่ยระบบโครงสร้างแบบนี้ใช้ได้ ค่า R เท่ากับห้า นะ โอเมก้าก็ใส่ไว้หน่อยเพราะว่าเผื่อใช้ในซอฟต์แวร์ มันเท่ากับสาม นะ เพราะฉะนั้น ซี เอส เท่ากับ เอส เอ ศูนย์จุดสามหก ไอ หนึ่ง ส่วนใน R ได้มา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง นะมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ใช้ค่านี้ นะครับ W แปดสิบ ตัน นะ คูณ เก้าจุดแปดศูนย์หก เข้าไปเป็น เจ็ดแปดสี่จุดสี่แปดศูนย์ กิโลนิวตัน เขาบอก กฎหมายบอกให้ กำหนดมาเป็นกิโลนิวตันก็เราก็ ทำซะหน่อยนะแล้วเราก็ไปคำนวณ หน่วยตันต่อ ในเรื่องอื่นนะ อ่ะนะนะกฎหมายเขาบอกแล้วนะ นะครับ V เท่ากับ ซี เอส ดับเบิลยู ซี เอส เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง คูณด้วย แปดสิบ ได้ ห้าจุดเจ็ดหกศูนย์ ตัน นะครับ คือ V เนี่ยเป็น เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักอาคาร นะคือ ซี เอส มัน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง เนี่ยนะ นะครับ หรือ ห้าสิบห้าจุดเก้าสาม กิโลนิวตัน นะ ก็จบ นะ ง่ายๆนะครับเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้าเรา ถ้าเราเข้าใจนะเข้าใจ กระบวนการ ในประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยซึ่งเขียนกระโดดไปกระโดดมา <laughs> เนี่ยนะฮะ ซึ่งผมเรียบเรียงมาให้ดูแล้วเนี่ยก็จะไม่ยากนะนะฮะ ไม่ยากแล้วกัน โอเคนะครับตัวอย่างที่สองก็เป็นเรื่องของ อาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะ ที่อยู่ในแอ่งกรุงเทพนะครับก็จะ ได้มาขั้นตอนแบบนี้ นะตัวอย่างแรกนอกแอ่งตัวอย่างนี้ในแอ่ง อีกสองตัวอย่างก็จะเป็นเหล็กรูปพรรณนอกแอ่งในแอ่งนะครับ ก็ ในตัวอย่างถัดไปครับ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ